สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะบ้านเมืองเราตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าอยู่ในวิถีใหม่และต้องเผชิญทั้งปัญหาเศรษฐกิจการเมืองและสังคม และวันนี้ค่ะ ผู้ที่จะมาให้ทัศนะนะคะ ในมุมมองของบ้านเมืองเราหรือการแก้ปัญหาหรือแนวทางทัศนะความห่วงใยบ้านเมืองของท่านแขกรับเชิญท่านนี้น่าสนใจทีเดียวนะคะ ท่านคือท่านอมรินทร์คอมันไปพบกับท่านค่ะ
คุณอมรินทร์คอมัน ผู้ที่เมื่อสมาคมอาเซียนมีอายุครบ ห้าสิบ ปี คุณอมรินทร์คอมันผู้นี้ได้รับเชิญจากท่านประธานาธิบดีดูเตเต้แห่งประเทศฟิลิปปินส์เชิญให้ไปรับเครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดที่ประเทศฟิลิปปินส์และแผ่นเหล็กคำกล่าวสดุดีของดรถนัดคอมัน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยในสมัยสงครามเย็นในฐานะทายาทของท่านดรถนัดคอมันที่เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งสมาคมอาเซียนซึ่งมีส่วนสร้างความอยู่ดีกินดีให้แก่ประชาชน เจ็ดร้อย ล้านคนในภูมิภาคอาเซียนและความมั่นคงในกลุ่มประเทศอาเซียน
คุณผู้ชมคะ คนดีสังคมดีวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากท่านอมรินทร์คอมันค่ะ ต้องบอกว่าท่านนะคะเป็นบุคคลที่มีความเป็นห่วงชาติบ้านเมือง รักชาติศาสตร์กษัตริย์ ห่วงใยประชาชนนะคะ แล้วก็ห่วงภาวะบ้านเมืองของเราอยู่ตอนนี้ วันนี้ท่านจะมาให้ทัศนะมุมมองแนวทางในการที่จะแก้ไขว่าบ้านเมืองเราจะเดินไปอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ
เหตุการณ์ในประเทศไทยในวันนี้นะครับ มีปัญหาใหญ่ๆที่เป็นอันตรายต่อเอกราชและอธิปไตยของชาติ และความอยู่ดีกินดีของประชาชน ประการแรกก็คือ การบริหารประเทศ ที่ผิดพลาดมาโดยตลอดทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านความมั่นคง อย่างดังจะเห็นได้จากว่า ในช่วงระยะเวลาเกือบสิบปีที่ผ่านมาและก่อนหน้านั้นด้วย ผู้ที่บริหารประเทศ ได้บริหารประเทศทางด้านเศรษฐกิจ สร้างความ ร่ำรวย กระจุกอยู่ในคนกลุ่มหนึ่ง แต่ความจนกระจายไปทั่วประเทศนะครับการทำมาหากินของคนในชาติถูกแย่ง โดยทุนข้ามชาติ หรือทุนยักษ์ใหญ่ในประเทศส่วนเกี่ยวกับการที่ทุนข้ามชาติภายนอกเข้ามากว้านซื้อที่ดิน นะครับเข้ามาลงทุน แย่งการทำกินของคนไทย ก็เป็นภัยอันสำคัญมาก นอกจากนั้นแล้วยังมีคน นักธุรกิจบางกลุ่ม ที่พยายามจะ ยุยงให้รัฐบาลออกกฎหมายขายชาติขายแผ่นดิน ให้แก่ทุนข้ามชาติเพื่อผลประโยชน์ของพวกตัวเองทั้งนั้น ทั้งที่แผ่นดินไทย ได้มา ก็เพราะบรรพกษัตริย์บรรพบุรุษได้เสียเลือดเนื้อและชีวิต ในอันที่จะให้คนไทยมีที่อยู่ที่ทำกินบนแผ่นดินนี้อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี อีกประการหนึ่งนะครับการที่จะ ลงทุน เอ อี ซี เนี่ย สิ่งที่ผม ไม่ชอบมากที่สุดเลยและถือว่าเป็นการทรยศต่อประเทศชาติและต่อประชาชน ก็คือ การให้ ต่างชาติ ที่มาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ให้มีสิทธิในการครอบครองแผ่นดินได้ถึงเก้าสิบปี เพื่อที่คิดว่าเงินมันจะได้ไหลเข้ามา เอาแผ่นดินไปเทียบกับเงินที่มันจะไหลเข้ามาได้ยังไงในเมื่อแผ่นดินได้มาด้วยเลือดด้วยเนื้อถ้าคนไทยเราไม่ตื่นตัว ช่วยกันลุกขึ้นมารักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติรักษาแผ่นดินรักษาการทำกิน ความวิบัติก็จะตกแก่ประเทศชาติ บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะเป็นที่ต้องการที่ผู้นำที่มี ความกล้าหาญ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันรักประชาชนอย่างแท้จริง เราต้องการคนอย่างนี้จะเป็นในกอในขอในคออะไรก็ได้ จะเป็นทหารหรือพลเรือนก็ได้ นะครับ เราต้องการคนที่จะสร้างความอยู่ดีกินดีให้แก่ประชาชน และ ความมั่นคงของประเทศ เพื่อความเป็นไทยของเราอยู่ต่อไป
ค่ะคุณผู้ชมครับมุมมองทัศนะจากท่านอมรินทร์คอมันนะคะที่ท่านเป็นห่วงบ้านเมืองนะคะแล้วก็ประชาชนแล้วก็แนวทางการบริหารประเทศต่างๆที่ท่านได้นำเรียนคุณผู้ชมในมุมทัศนะของท่านเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองมากนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติพูดคุยกับเราค่ะ บ้านเมืองไทยจะเดินหน้าต่อไปได้ถ้าคนไทยมีสำนึกดีเป็นคนดีของสังคมนะคะคนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่พุธหน้าเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ